สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ วันนี้มาเอาใจสายมู ด้วยการใส่บาตรตอนเช้า มีอยู่เก้าข้อที่หลายคนยังไม่รู้ จะการใส่บาตรตอนเช้าที่ทำแล้วได้อานิสงส์ผลบุญแรงมากๆ โดยเฉพาะคนที่ดวงตกต้องเร่งรีบทำให้เร็วที่สุดนะคะ ว่าแต่จะได้ผลบุญอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยนะคะ หนึ่ง การใส่บาตรทุกวันย่อมได้รับอานิสงส์ให้เป็นที่รักของทุกคน รวมทั้งส่งผลให้มีสติปัญญาที่ดี เมื่อตายแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ สอง การใส่บาตรทุกวันทำให้จิตใจเกาะอยู่กับความดี สาม เป็นการบรรเทาความเห็นแก่ตัว สร้างใจให้เป็นสุข และสร้างสังคมให้ร่มเย็น สี่ เป็นการต่อบุญต่อลาภให้แก่ตนเอง ห้า เพื่อเป็นการกุศล เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุคคลอันเป็นที่รัก ที่ล่วงลับไปแล้ว อันเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ หก เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของเราเอาไว้เพื่อความงดงามและมีเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติ เจ็ด เป็นแบบอย่างการส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ลูกหลานมีแบบอย่างในการทำความดีสืบต่อไป แปด เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เพราะพระสงฆ์สามเณรอยู่ด้วยการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ถ้าใครไม่มี ถ้าใครไม่ใส่บาตร ก็ไม่มีอาหาร เมื่อไม่มีอาหาร ย่อมไม่อาจดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วพระพุทธศาสนาก็อาจจะสิ้นสุดลงในยุคปัจจุบัน เก้า ข้อสุดท้าย การใส่บาตรเป็นการสร้างความปรองดองให้กับชาวพุทธ เป็นการหยุดวิกฤตความศรัทธา เพราะถ้าชาวพุทธทุกบ้านพร้อมเพรียงกันใส่บาตร จะเกิดเป็นพลังแห่งความสามัคคีขึ้น ซึ่งพลังนี้จะช่วยสร้างสร้างเสริม สร้างสรรค์ สังคมให้เกิดความสงบสุข ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสามัคคีของหมู่คณะย่อมทำให้เกิดสุข ทำให้ชาวพุทธมีความเข้มแข็ง และสามารถจะสร้างกรอบอันดีงามให้แก่ ภิกษุสามเณรทั้งหลายไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางได้ ในเมื่อรู้ประโยชน์ของการทำบุญใส่บาตรในตอนเช้าแล้วนั้น เอาเป็นว่าใครที่ยังเคยลอง พรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรกันนะคะ แล้วเราจะพบแต่ความสุข รวมทั้งสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากแชร์ ฝากไลค์ให้กับเพื่อนๆได้รู้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ